ไม่ใช้เสียงแล้วนะครับไม่ใช้เสียงแล้ว เราควรที่จะน้อมใจของเราส่งดวงใจของเราไปที่เทียนนะลูก แต่คุณครูจุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ให้เข้าประจำที่นะครับน้องๆอาจารย์จะให้คุณครูไปจ่อเทียนที่เพลิงนะครับ ครบไหมเดี๋ยว พักไปก่อนด้วยก็ได้ครับ ครบไหม อ่ะคุณครู มาประจำแถวน้องๆเดี๋ยวนิมนต์พระถ่ายรูปหน่อยนะครับคุณครูถ่ายรูปหน่อยก่อนที่จะจุด จ่อไว้ คนนี้คนนี้ไม่ได้ไม่มีคุณครูหยบมาทางนี้ก่อนไม่เป็นไร อาจารย์เหรอ ได้เหรอ อ่าโอเคพระอาจารย์ก็ได้ ถ่ายรูปหน่อย ค่อยๆหันหลังนะครับค่อยๆหันหลังนะครับ เดินก็ได้เดินก็ได้ เทียนนี้เหมือนดวงใจนะครับเหมือนดวงใจ ที่เรา น้อมส่ง ส่งความจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์เรา นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะ บทสรรเสริญ อาหันหน้าไปข้างหน้าครับ อาจจะเชิญชวนครู อยู่ที่หน้าแถวของนักเรียนพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงสรรเสริญ นะครับ